สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับญาติธรรมสรุปดีวาไรตี้ทุกท่านทุกคนนะครับอยู่ที่แม่ตะเคียนทองจุฬามณีที่วัดศรีสว่างโคกสะอาดตำบลสนมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ระหว่างที่ผมเดินทางไปที่วัดศรีสว่างโคกสะอาดก็ลงจากรถเดินไปพอดีว่า มีผู้หญิงก็ดึงน่ะบอกว่าล้มพุบแต่ผมถ่ายไม่ทันนะครับเลยไปสอบถามชาวบ้านที่นั่งอยู่ที่หน้าแม่ตะเคียนทองแม่จุฬามณีนะครับท่าน เมียผู้ใหญ่และก็ชาวบ้านก็ได้เล่าให้ฟังว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งพ่อขุนแสงเพชรเนี่ยแหละครับไปทักไปท้วงผู้หญิงคนหนึ่งแล้วมาจุดธูปแล้วก็ล้มฟุบลงเขียนตัวเลขในกระถางธูปให้จากนั้นคนที่พามาไหว้แม่จุฬามณีพ่อขุนแสงเพชรก็เขียนตัวเลขให้ในมือนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ชาวบ้านได้เล่าให้ฟังพร้อมกับตัวเลขที่ได้กันครับ
ไอ้ตัวใด
เลขมันไปไสดอกอยู่เวียนเวียนอยู่นำหมู่นี่ล่ะ
ยินดีต้อนรับ อิหยังเลยอิหยังนี่
อือศูนย์เจ็ดแปดละเนาะ
ศูนย์ ศูนย์เจ็ดแปด
เออ
มาแต่ใส
โอ้ยเลขเพิ่นบาง
ของหนึงนี่
หงหนึ่ง
หนึ่งบางหนึ่งนี่
หงหนึ่งฮ้อนฮ้อน
อืมฮ้อนๆสดๆร้อนๆบางหนึ่งนี่ขุนอีพ่อขุนแสงเพชรเพิ่นไปลงทั้งพูนมาตั้งแต่เฮียนน้อยบ่จะมันทายจองทั้งจองแน่เด้อ
ว่าเพิ่นมาจังไหนมาจังไหนก็
อืม
เพิ่นมาถึงแล้ว
เพิ่นเพิ่นไปหาอยู่หม้องเฮียน
เออ
พุ่นศาลานินทานั่น
มงคลานะ อืมเพิ่นมาแต่บ้านไหนก็
อืมบัดนี้เพิ่นก็
มันมาแต่บ้าน
บ้านแม่ซีบ้านหยัง
บ้านโคราช
บ้านขาม
บ้านขามบ้านขาม
บ่โอ้
บ้านขามโน่นอะไร
โนนอะไร
บ้านขามโนนอะไรอืมบัดนี้ก็
อ่า
นอนละลายนี่นะ
อืม
ห้องห้อง
ลดเสียงหน่อยจังหน่อยลูกเออ
ห้องให้มาแต่พุ่นละห้องให้มาแต่พุ่นละเพิ่นก็มานั่งเออมานั่งสักบัดนึงนี่
โอ้ยมาแต่พุ่นนะ เออ เออ
ห้องงึกงึกมา
รถเสียงหน่อยจัง
อ่า
แล้วก็สู้มา
สู้มาสู้มาแต่บุญ
สู้มา
บัดนี้ก็เพิ่นสิมาเอาโซ่ให้เพิ่นวาจั่งซี้เพิ่นสิมาเอาโซ่ให้เพิ่นก็มา
อืม
ลมตึงลงบาทหนึงนี่
อืม
พอได้เรียนแล้วก็ลมตึงลงบาทหนึงนี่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 
ลมตึงลงเพิ่นเพิ่นเขียนให้ด้วยจังไดก็
เพิ่นเขียนให้นั่นว่าเพิ่นเขียนในถังธูปให้เด้ออือ
เพิ่นเขียนให้เป็นเลยนะ เอ
อืม
อ มาถึงก็ลมตึงลงเลยเนาะ
เขียน ว่ามันเขียนให้ได้ติเขียนให้
ตึงได้
ไปเบิ่งดูไปเบิ่งดูมีห้อยเขียนบ่น่ะ
มานั่งห้องไห้แล้ว
ฮะ
ไปเบิ่งมีห้อยเขียนบ่
อ๋อเพิ่นเขียนให้เลย
บอกเลยจะได้ตึง
ฮะ
บอกเลยเดี๋ยวจะได้ตึง
บอกเลยเขาได้ตึงอ
บอกเลยเจ้า
บอกเลขแล้ว
ืม
ได้ตึง
จังรวมลง
อันอันนี้ก็กินอย่างเดียวนะนี่
เออเออเออลูก
<laughs> บ่สน
เห็นบ่
เออ
ก็เขียนอยู่ว่าน่ะก็ไปมี
เขียนอยู่ในนั้นนี่จังไดก็
เบื่อโอเขียนได้เขียนได้
อ๋อเขียนในกระถางธูป
เขียนในทางถูกนั่น
เออนี่ในกระถางธูปนี่นะ
แม่ซี่ถามมาสิสิบอกเป็นโต้ว่าสิเขียนให้
ตัวนี้หยังครับตัวนี้
อืม
แปดติตัวนี้เป็นเลขมันหยัง
นี่เลยหยัง
เดี๋ยวดิ
แปดติ
แล้วกันเนี้ยไปแล้วก็ไปเขียนใส่นั่นนั่น
เนาะ
แม่ซี่เห็นแม่ซี่ก็ตบมือใส่นั่นก็เออเอากระดาษหมด
นี่ละเอาบ่แม่นจ้ะ
อืม
เฮาตาเฮาส่องบ่เห็นคือเพิ่นเนาะ
นี่บ่
อืม
เออ
จักเนาะ
ครับเพิ่นเขียนเพิ่นเขียนในนี่นวะนี่
เออเพิ่น เออเพิ่นเขียนได้นี่ละจ้ะ
ห้อยเพิ่นเขียนมันบ่นี่
ว่าเพิ่นเขียนแล้วนี่
แล้วเป็นเลขหยังน้อบ่นี่
แต่แต่เพิ่นว่าตัวนี้เพิ่นเขียนให้นี่นี่แต่เขา
เนาะ แต่เพิ่นก็เลยเขียนให้ในมือนี่นะ
เออ
ผู้เพิ่นที่มานำน่ะนะเพิ่นเขียน
เออ
อืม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 
ให้ในมือ เขียนให้ในมือจังซี่เลย
เออเขียนจังซี่ล่ะ
อืมศูนย์เจ็ดแปด
อืม จ้า
แม่นบ่
เนาะ
ฮะ
ศูนย์เจ็ดน่ะคืออยู่
ศูนย์อ้าวเจ็ดอยู่ตัวไหนวะนี่
จักเป็นจังไหนหน่อยบ่ได้มาเบิ่งนำยังวะ
ศูนย์เจ็ด
ก็เพิ่นไปยืดเพิ่นไปนั่งคุกเข่าน่ะเพิ่นก็เขียนมานั่นว่ะ
อืม
เพิ่นหลังจากเพิ่นของไห้แล้วเพิ่นก็นั่ง
เออ
เออ
สูบแล้วสูบแล้วเพิ่นก็ นั่งคุกเขานะหัน
อืม
อ๋อ
เพิ่นก็เขียนแล้วเพิ่นก็น้ำมาก็ลง
มาแต่อำเภอโนนนารายณ์
ตึงลง
มาตึงลงจังไหนตึงลงจังไหน
แต่ว่า
ไงลงเลย
นี่มานอนตึมลงมื้อนี้มา
อ่า
ตัวเขามาพอดี
เพิ่นจะบ่ได้ไปเพิ่นก็นอนออกนอนก่อนนอน
เออผมก็มาพอดี
เออตัวเขามาพอดี
เออ ผมเข้ามายังไม่ทันทายหรอกเพราะท่าน อืม
เออตัวเขามาพอดีลงมันเพิ่นกับ
มาพอดีเลยผมก็เลย
อุ้มเอาบัดนี้
เอออุ้มก็เอาไปตะพุ่นเนาะ
เออ
ก็แล้วแล้ว
แล้วนี่มันคือเป็น
เออ
ก็สายแล้วว่าเมซี่เพิ่นว่า
อืม
แสงเพชรเขาไปหา
คุณแสงเพชรไปหาอยู่คุณ
เพิ่นว่าคุณ เนี่ยก็
ตายอยู่ในนี่นะ
ขุนแสงเพชรเขาไปหาผู้หญิงวังหนึงนี่
อืม
พูดเลยว่ะ
ว่าไอ้พูดว่าไอ้พูด ไปหาอยู่ศาลาผมนั่งเว้าอยู่ศาลา
อืม ไปหาอยู่ซะว่า
ไม่ส่งให้ลาบง่ายอีหลี
แล้วมาให้ส่ง
จะมันมาเป็น
อ๋อ
ละ
จังโสดจังจะมัน
เฮาขี่จักรยานมันกำลังคุยกันดี
จะมันสาธุสาธุ
อ่า
ท่านชายเอ้ยเจมาขับมาคุณตรง
อืม
จะไปมือ
เนาะ
จังคุณ
ลูกไปเพิ่นก็ไปเขียนศูนย์จังซี่
จัง จังผู้ขาเดี๋ยวไปหาไปห้องมานี่แหละเนาะจังผู้ผู้ขาเดี๋ยวไปนี่เนาะ
อืม เนาะแม่น
จะมันแล้วมาขับมาคู่แน่เนาะ
ตอนแรกเพิ่นสิบ่บอกดอกบัดนี้แม่ซีว่าบอกแน่เพิ่น
บอกโลด
อยากเขียนใส่สิไปเพลงอิหยังเลยแต่สิให้
เนาะ
ให้ผู้ไปบูชามานี่มันสิได้ขังขัง
<laughs> ให้ผู้
เนาะ
เขียนลงไปเจ็ดแปดอ่ะ
บูชามานั่งจัดเนาะเออ
เออนั่งรถจนหินจนอ่อนนี่สองมือพุ่นได้นี่
สองมือพุ่นได้ อืม
ต้องให้อย่าผ่านผู้นี้
ต้องให้ อืม
เพราะว่าไปเอานิมนต์เพิ่นมาไปเชิญเพิ่นมาเนาะนะนะสนนมนิวเนาะ
แม่นแม่น ไปมือไปโคราชพุ่นเนาะไป
นั่งจนหินจนอ่อนเนาะโอ้ยจะได้จะเราสิบ่ให้เนาะ
เออนางจดอีตดอ่อน ให้ให้เราต้องให้ไหม
มันต้องผ่านก่อน
นางอ่อนจะทำมือนี่แหละ
มันต้องผ่านกัน <laughs>
อืม
เขียนลงก็เจ็ดแปดแปดเจ็ดมือนั่นใดมือแล้ว
เออ
ยังตัวนี้หันใด
เออ
บ่ทันได้ก็รีบซื้อกระเป๋า
มันบ่อ่านดอกเจ็ดแปด
เอา
เอามาอยู่
บ่ดังดอกจังเอา
บอกเขียนไปเลยมันสิลืม
นั่นจังซั่นว่าอันของเอกชนก็ยาก
อ่ะเนาะ นึกว่าของเอกชนก็ยากเนาะโอ้ยเนาะของเอกชนวะนะ
กินยาบ่ได้แม่ซี่
เออ เอาแค่นี้ก่อนครับ
แล้วตบมือ
อืม ตบตบมือจังซั่น
ศูนย์เจ็ดกับท้องกับยายร้อยนั่นว่า
เออ
แม่เขียวนั่น
อ่ะ
อีก
บอกมันเจ็ดแปดแปดเจ็ดเขาว่าได้
เนาะ
สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกด
เงียบอยู่นำหมู่นี่
subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าในช่วงหน้านะครับสวัสดีครับ
ฮ้อนๆสดๆร้อนๆบางนึงนี่คุณอีพ่อขุนแสงเพชรเพิ่นไปลงทั้งพูน